สวัสดีครับ เรามี Unboxing อันใหม่กันอีกแล้วนะครับ จาก Candy Speed เจ้าเดิมครับผม เรามาเริ่มกันเลย อ่า ผมตัดไม่ได้เรื่องเลยครับ ผมบอกเลย โอเค มา เรามาเปิดกัน โอเคครับผมมาแล้วครับ Moyu อะไรเอ่ย Bochuang จี ที ห้าคูณห้า อันใหม่ของ Moyu นะครับ ก็ โอเค รออะไรล่ะ เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ มาเปิดกัน มาพร้อมกับอันเดิมครับผม เอ่อ คู่มือการเล่นนะฮะ แล้วก็บางบางทีเขาจะมีบอกแบบของที่กำลังทำอยู่แล้วยังไม่ได้นำแบบผลิตออกมาจำหน่ายนะครับ มาเรามาแกะนี้กัน โอเคครับผม โอเค อ่ะ โอ้ตอนนี้มันเบาๆ ความรู้สึกแรกคือเบาๆครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเทียบไซส์กับกับยุคซินห้าคูณห้านะครับผม อ่ะเทียบไซส์ครับผม เอ่อ เหมือนยุคซินจะเล็กกว่าแบบนิดเดียวครับ มันเพราะว่าอันนี้มันมีสติกเกอร์แต่อันนี้เป็นแบบพลาสติกล้วนนะครับ แบบ stickerless นะครับผม โอเคครับล่ะ เรามา first turn ด้วย โอเคครับ อ่ะ ก็ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ มันค่อนข้างดีเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบ ผมว่ามันใช้ได้เลยแหละ ความรู้สึกแรกก็คือมันลื่นดีครับ แต่ว่ามันเหมือนยังควบคุมไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้ยังรู้สึกว่ายังควบคุมไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ก็อาจจะต้องไปปรับนิดหน่อยครับ ไปหล่อลื่น cutting ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลย เป็นเหมือน cutting เกรดมาตรฐานของห้าคูณห้าปัจจุบันนะครับ ก็พอๆกับยุคซินนั่นแหละครับ ลองเทียบกับยุคซินเนี่ยประมาณนี้ฮะ แต่อย่าลืมครับ อันนี้มันแบบ broken in หรือว่าแบบผ่านการเล่นมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดีกว่านิดนึงครับ แต่อันนี้ต้องแบบต้องไปผ่านการเล่นก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันดีมากแล้วครับ ส่วนหน้าตานี่ก็ถ้าเทียบแล้วก็คล้ายๆกันนะครับผม เนี่ยทำรูข้างนอกเนี่ยครับ คือมันจะช่วยให้แบบเราบิดข้างนอกได้ดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังบิดอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันมาใหม่ มันเพิ่งมาแกะแกะใหม่ๆนะครับผม ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่ามันจะดีขนาดไหน ก็ แน่นอนครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทำรีวิวนะครับ แต่ว่าผมขอเป็นแบบประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์หรืออาจจะหนึ่งเดือนนะครับผม เพราะว่า พวก Big Cube เนี่ยต้องใช้เวลาในการ break หรือว่าใช้เวลาในการเล่นแบบปรับตัวค่อนข้างนานครับผม เพื่อให้มันแบบปรับปรับจนแบบดีมากๆค่อนข้างนานอยู่ครับ ก็ ไม่น่าจะเกินหนึ่งเดือนครับผม แล้วรีวิวนี้จะออกมาครับผม โอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับ